มันบ่ได้แม่มันหมุนติ้วติ้ว
อะไร
ดูเอาคำนี้เปลี่ยนเถอะแม่เนาะแม่มันหมุนน่ะ
อันนี้บ้านบ้านไงเนี่ย
ไม่เอาไม่ใช่ลองดูมันจะไปไหม เนี่ยมันหมุนเน็ตช้าหรอแม่โอ้นี่ไงได้แล้ว นี่ไงได้แล้วแม่
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วแม่ได้เรียบร้อย
ใส่
นี่
เนี่ยแอปมันบังคับเป็นกฎหมายแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยโอ้ย
หมอชนะ โอ้ยเราเร็วกว่าเราอีก
ลมเสีย
ลมเสียเร็วยิ่งเรียบร้อย โอเคแล้วแม่ออกเลย
เออ มาจะเข้าไปให้หลานดูก่อนว่าแอป
โอ้ย
ไทยชนะ
คือบ่เข้าปะเนี่ย
ไปไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ดี
อนุญาต
อนุญาตยุติบลูทูธอ่ะ
แอปเวอร์ชันของท่าน
แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์บอ
บ่เนาะบ่ต้องบลูทูธหรอกยาย
นี่
ต้อง
เออ
เสียงน้อย
ทำนะมันบังคับเป็นกฎ
ได้แล้วแล้ว
หมายมาแล้ว
มันได้นี่บอต้องกดนี่บอสแกนบอ
บอได้ละ
บ่ต้องกดบอ
บอจ้าเครื่องที่กดแม่
เรียบร้อยแล้วเออก็ถือว่าได้แล้วเนี่ย
อันนี้กันดิ
ไปเดินไปหาเขาแป๊บนึงไปยายหลิน ได้แล้วแม่งั้นแหละ
จะไปใส่
คราวเนี้ย
นะ
ฮะไปกินข้าวกับเพื่อน ไม่ถ้าวันนี้เขาเข้ามาตรวจปุ๊บมีไหมเราก็โชว์ได้ใช่
ก็นี่ไงฉันมีแอปไง
ก็ปรับไม่ได้แล้วค่ะ
มันคือว่ากฎหมายบอกว่า
ไม่แต่นั้นมันดีนะอันที่
ว่าใจมันกูมีอยู่แอปแหม
ไลน์ของแม่อะ
ไอลายตัวนี้เธอก็เอาไปสิมันจะได้บ่งบอกว่าใครมีเชื้อเอามาจะ
มันจะใช่โน่นเดี๋ยวจะทาง ใกล้ใครเชื้อใกล้ใคร
เธอมาเป็นเพื่อนฉันก่อนฉันจะโยนไปให้เธอ
ไม่เดี๋ยวหนูจะดาวน์โหลดได้อยู่แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่คนละตัวนะไอ้นี้มันก็คนละตัวนะคนละตัวกับไอ้หมอนั่นนะ
จ้าเดี๋ยวหนูจะดาวน์โหลดเอานี่แหละ
นี่แหละไอ้ตัวนี้มันจะบอกแล้วว่าใครอยู่ใกล้อยู่ไกลเรา
จ้า มันจะบอกเราได้พิกัดได้ไง ไปเดินไปคุณนาย แม่ไปกันนะแม่ไปกินข้าวก่อน
แม่เกิดมาข้าวเรื่อง
ว้าวชีอะไรอยู่ครับ อ้าวเซ็กซี่แมน
เพื่อสอบขาดิ
อ้าวเจ้าเคยเห็นเราบ่ เจ้าเคยเห็นเราบ่ยะลิน ป้ายะลินเจ้าข่าเจ้าของงานมันเกิดอีกแล้วดินี่
ต้องไปขาเขาอยู่สิ
อู้ข่าแล้วเนาะเจ้าของมันเกิดส้มคือข่อยนี่ <laughs> เล่นเสื้อผ้าเอา เซ็กซี่ ladyboy ค่ะ Welcome welcome ซอยชัยภูมิ in the daytime oh อีกอบอ่ะอีกอบ
โอ้ยผีเนา
อุ้ย
คุณนางขาย
กู
นางลืมปูดอง
บ้าหรอก อีกอบตอเหล่ให้สู อีกอบตอเหล่ฉันสู อีกก็กูตอแหลกูค่ะก็กูถามแถวว่าสู โอ้ย
พวกว่ากูตีน้ำรั่วเขาสุก
ฉันกับเยหลินกระถาให้ไปฮับเอาแถวว่า
เก่งในอย่างมันเนี่ย
นี่ที่หนึ่งที่หนึ่ง
บ้าถ้าจะกินได้เละดี
น้ำเปล่า
เอาขึ้นไปไอ้เนี่ย
เอ้าปิด
คุณหมอกระบาดใช่ไหม
เปิดเดี๋ยวนี้มันชีเซ็กเลยบอพายุใกล้เร็วๆเซ็กเซ็ก
ดิ่ง
ดิ่งก็มาดิ่งเรากูขัดทาง
ดิ่งยุจ้า
มีโปรแกรมเซ็กมันหมดเลย
เด้งออกแล้วค่ะเด้งออกแล้วเด้งออกแล้ว
โปรแกรมเซ็กยังเว้ย
อย่างเด้ง
ชนะเลยเดี๋ยวจะได้เป็นโควิดไม่สิทธิ์เตียนเอาเลย
เออ
อีข้างๆมึงอ่ะเป็นนะไม่อยากอีดอีดอีดขึ้นโหลด
เออ เออมาที่บอกว่า
อันโปรแกรมส้นวัน
100 เมตร อย่าไป
โควิดแล้วไปตรวจถ้าเธอไม่มีแอปเนี้ยเธอจะผิดกฎหมายทันที และเขาจะไม่รับเขาไม่รับเขายังไม่
โดนปรับด้วยยาย
ส้นวันเนี่ยบัดนี้ไม่ให้โทษใครได้
ฮะ
แอปส้นวันแล้วไม่โทษใครได้
โอ้ยจะนี่นะ อ๋อที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่ง
หน้าก็เป็นสิวค่ะแพ้
แพ้เครื่องสำอาง
บอก
แพ้ครีม เมื่อคืนนี้เสีย5,000
เสีย5,000
อ๋อคอยน่ะตายสองมือเมื่อก่อน
น้ำยาแท้ก็รอ7 วันแอป
ไม่อยากพากมื่อนี้จะต้องมาสู่
ตามมาหุ้มมันเนี่ยกูดองกูเตียไปเดี๋ยวกูมาแม่
ไม่ใช่แอป
ปักหมดบอกว่าพื้นที่สีแดง มันเป็นแอปตรวจมันไม่ได้เนาะขอบอันก็ตามอันเ
ยอมว้าย ยอมบอ
ครับเมื่อเนี่ย
เอาแก้วไป
เอา
เอาไปจะไม่จ้า
Welcome to massage
ตาได้ไหมจ๊ะ
แม่จ้าสิเราจะเข้าถึง
ดาวน์โหลดระบบหมอชนะไหนน้อยจะดาวน์โหลดระบบแอปหมอชนะน่ะ
โหลดไปกันนี้กันนั่นแหละโหลดไปโหลดเออ
มีบอมีคนเป็นบอเนี่ยจะเปิดเหรอ
สวัสดีค่ะคุณพี่
จำได้ไหม
จำได้5,000หรือเปล่า
ป้าอีจีที่หนึ่งมันจำได้หมดที่หนึ่ง
จำได้หมดใครเสีย
ตาแดงคุณวังงิว
จำได้หมด
โอ้ยมาอย่าไปทอดถู
นี่อย่าง
จำสองแจกว่ากี่ท้องก่อน
Welcome welcome
เก่าแจกกับหมูมันแจกมันตกคุ้มเหมือนนั้น
เออ785ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ไม่มาเมื่อคืนนะเมื่อคืนหนักหน้าโอ้ยไทยโอ้ยไทยบอดเลยมีแต่ข้าวกินกันข้าวไม่ได้กินข้าวไม่ได้
มีฝรั่งหลายอยู่ด้วยน้อย
นางวินพี่นางมอไซค์พี่ก็ได้บอกนางรถเก๋ง
ไทยไทยสูงสุดเด้อสีดอกกี กับบอดบอดมานี่ดีบอดพวกเกสรที่กู
ไม่ได้เรียกเลยนะ
สมที่เรา
มันมีเลี้ยงมันมีฮิตเด็ดใครจับสีสัตว์เด็ดกับสัตว์เด็ดให้กู
เดี๋ยวแก้วกัน
แก้วแก้วยูหันที่น้อยแก้ว
อะไรจะมากินน้ำส้มไม่ขวัญ
บ่เอาเหล่านะบอก
บอเรา
ไม่เบียร์อยู่ในเอาบอ
ขอสักดันนะจ๊ะ
ก็แบบเขาเอาว่างไว้ใส่บุคคลที่ออกมา
โซดาสดโซดา
ไอ้ไม่บอกว่าไม่รู้กันแต่ว่าดูการบอกกันยังไง หน้าบ้านบ่ได้เนี่ยคนหลายตำรวจที่ลง
มันหลายไปได้
ยังไม่ให้ปิดประตู
เราจะค่ะ
ฮัลโหลโซดาโซดาอยู่นั่นโซดาโซดาอยู่ข้างโซฟาแม่จ๋าลังหนึ่ง
มานั่งกินตัวนี้นะมาได้ไหม
ลังหนึ่งแม่จ๋าลังหนึ่งก็เป็นอยู่แล้ว
อันนี้
เราซ้ำซ้อนกู
มาตาย ดาลีได้แค่
อ้าว welcome
แค่ดูแค่ดู
ปายายหลินน่ะหน้าโค้งล็อกไข่มันได้อีหลินนะฉันไม่ได้พูดเล่นนะ
เชื่อฉันบอก
ฉันเชื่อเลย
อันนี้พูดจากใจฉันไม่ได้จกตา
จริง
กูพูดกับกูว่าไง
ไม่หล่อนพูดปุ๊บฉันก็คิดเลย มันเหมือนเขาโครงหน้าตานางได้
เห
เหมือนจริงที่หนึ่งจริง ใช่โครง
อันนี้ไม่ได้จกนะ
รูปหน้านางเป๊ะเลยอีไอพูดปุ๊บฉันก็มาดูรูปอีอเมนด้าที่หนึ่ง
แต่กูพูดจากใจจริงๆไม่ได้จก
ไม่ได้จกไง ไม่ได้จกไม่ได้จก
เขาเรียกว่าเขา
เขาโครงได้เหมือนเลย
บ่ได้เหมือนแต่คล้ายละไม้ละไม้
รูปหน้าผากอะไรน่ะ ตาโตมันโลโลคือกันน่ะ
ช่วงตาแล้วมัน
แมน
นี่เด้สุดา
อเมนด้าไทยแลนด์ว้าว
นี่
อเมนด้าโอ้ย
กัมพูเดีย
อ้าวอเมนด้า
คือได้หนังให้เราชื่อว่าตาโปโป
เอาสิ
ต้องสั่งแซนด์วิชหน่อย
อ้าว
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะสิไหว
ตกกับสุนีดิ
โอ้ยกุ้งเนอะอเมนด้ากุ้งมาแล้วนะ
ยังไม่หิวค่ะ ที่เปิดราคา
ที่เปิดในได้แจก
785 785นี่
โอ้ยตะบาดมือตะสุยใส่มือแต่น้อยผ้าเลยพักแพงไอ้ชุดกูสิเปียกเมกมาหลู่เลียง
ไอ้เบียร์เบียร์
มือกับม่อมเหล่ากูผี
เกิดบ้างนี่ไหม
ไปยังใจ
บวกมาใส่ยาสีฟัน
เดี๋ยวที่ใส่ถุงยังมาคือสื่อ
จักเร็ว
อันนี้ล้างหน้าล้างตาไปนี่นะ
เดี๋ยวมาเราได้หลายลัง
ไปตลาดกัน
ได้
ล้างหน้ากุ๊บกิ๊บประสัน
กินเบียร์
มาคลายี่ห้อนี้ที่ติดตาดิเต็น
โอ้แม่
เอานั่นคือว่าเลิศนะโส
นึกออกยากกันดีก็ไม่มาเรียกอีกจะเห็นแต่ว่ากีตาร์สินุช
มีบริษัท
เมเบอรีน
ว่าใส่มันล่างยาก
อันนี้ร่างยากเมเบอรีนอีกอันแท่งสีดำๆ140
ไอ้มูลานเนี่ยยังไม่ให้กูใส่เดี๋ยวบอกซะกูชอบบ้าประกันนาไปยัง
จะต้องใส่สี
เวลาอ่านทุจวดมือรวยออก
ต้องใส่
เออ
จะได้นอนเนาะ
เออ
อันนึงเด้อ
ฉันมักสีเขียวไอ้
สีดำเด้อ
บาคาร่าสีเขียวน่ะ
แต่อันนี้นะมันร่างยาก
สีตาจะว่าตาแดงกับบ่ออกกันนาน
จริง
การท้ายอยู่
อันนั้นมันเหมาะสมกับการไปเล่น
เป็นเหรียญสงการด้วยมีกีฬา
อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะ
กับบ่ออก
เออแมนแมน
เด้อเบียร์ไปที่บ่อเบียร์
แน่มึงวีหวอวีหวอใส่กันเด้อ
แมนเด้อสู
ต่อยกันได้จะบอกนะเด้อ
เดี๋ยวสักพักจะหมูหมุนเรื่องเราเด้อเบิ่งกัน
ทีหนึ่งทีหนึ่งนะเด้อ
แอบมากเลยเด้อ
ซอยกันก็นอน
ร่วมด้วยช่วยกันซอยกันเบิ่งเอาอย่าสักพักจะสุดใจจะเรา
กันเลยเท้ากันเลยเท้าไฟแซกเจ้า
ตอนนี้กินข้าวเครียดตรงเครียดยังอีเจ็บ
ให้แยกย้ายกันว่าเป็นแบบอันนี้ไหมให้นั่งคนละเกณฑ์
ไม่ให้นั่งจุ่มหัวบ่
ให้นั่งบอกละซีคนหาคน
มีค่าทำเขา
แต่ขึ้นข้างบนนี่จุ่มกันนะข้างบนนี่ต้องจุ่มกันนะ
จุ่มกันได้เพราะไม่มีใครเห็นนะ แล้วก็สับสับสับแล้วก็แจก
เออเลิศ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 ทีหนึ่งทีหนึ่ง
แต่แม่ด่าเกียนบอดว่าเดือนสามรอบสี่รอบต่อกัน
เอาไปเก็บไว้ในห้อง
เพื่อนนั้นไม่ด่าตัวอยู่สองคน
เอออแมนด้าคิดฮอดเจ้าเลยเมื่อคืนนี่785
สวนอยู่ป้าหนูขี่หัวแหม
เอ้า
โอ้ยควนควนควนยายพร
ว่าโอ้โหคือบอกให้ลูกสาวคักแท้แม่ก็ได้
โอ้ยคือควนข้างในแถบพุ่นน่ะ
ไม่แม่ข้ามเขาได้แม่จ้าตอนนี้กำลังใส่ยารักษาอยู่พี่เจซื้อมาให้90 บาท
คนขายของโกง
แม่เฮียดอกให้แน่
โอ้ยหนูหีบ้าเหมือนหัวดอกบ้าหัวลงหัวหลอดมาติดหนูออกเหมือนหัวนั่นน่ะ
เออ
เหม็นเบอ
เออที่หนึ่งที่หนึ่ง
ร์หัว เราอย่าง
หนูต้องวิเสนียนมันเห็ดเขาเนี่ย หนูมึงใส่ห่ออย่างชมพู่อะ
ตอนนี้ใส่ยารักษาเขาอีเจขวดยังซี
ยังพ่อหัวมันขี่หัวหลายอ่ะเนาะ
ยังเคยขวดขาวๆมารักษารังแข่ง
รักษาคือเพิ่มรังแค่นาง
แห้งใส่แห้งหลอกห้ามมีกูขนาด
แต่เศร้าใส่ตัวหนู
บ้าที่มันเริ่มต้นแล้ว
มันลอกก่อน
ค่อยหลอกก่อน
โอ้ให้ไปหลอกออกก่อน
เอาเอาแต่ญาติเท่
ได้อีกปะเนี่ย
เออ
ไม่มันต้องลอกออกมาที่แบบเขาลงมาเนี่ยมันผ่านเซลล์นี้มาไง ยังอีกกอบบนแนะนำมันมาใส่ อันนั้นน้ำขวดสี ไม่ก็ไม่ซื้อมายังหรอ
ฉันไม่อยากจะเรียกกันหนูได้แค่ออกคือเบาอ่ะ
So quiet today. COVID-19 make everybody lose job, no work, no job. No work, no money, no honey.
ส่วนไหนเขาก็ไปส่วน
กูยังบอกว่าเอาคนนั้นเขามาเกี่ยวเขามาส่วนได้แหละกูว่า
ตอนแรกแต่ว่าที่เขาหอบอายุ
บอกเห็นมะนาวนี่สิเอาไปส่ง คันเอามะนาวเนี่ยคนหลาย ยาน
แถวกูด่า
สิเอาไปส่งสิเอาไปสู้
เขาก็จะมาถ่ายเอาค่ะก็เนี่ยแถว
จับ
ไล่สดซื้อ
ตัวทายจากหอ
ปากข้างคกมาอีก
ๆไล่สดหน่อย
กูแค่แจ้งตำรวจ
ๆจะเคยสีแล้วบ่ยาย
เอายังจ้าจ้าถือบุหรี่ไปหาหนูกันจ้า เอาถือบุหรี่ไปหาหนูกันจ้า
กูขั้นตากูด้วย
โอ้ยทั้งขี่หัวทั้งขี่ตาเด็ดให้กูปะเนี่ย
อ้าวคือว่าคือได้อส
เอาก็จะมาสะอาดค่ะ
อุ้ยสะอาดจ้ะหนู
เออ
หินหินแล้วนี่ปิ๊งกันนะ
กูจะสิปากแล้วปิดปากมาที่อินสะอาดเนี่ย แม่ก็สะอาดเนาะมือตาก็ต้องกับ
no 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 เบียร์ไม่ได้
อะไรสุดดีเขา
ไรสลบเป็นหัวกันในกลุ่มปะเนี่ยมึงนี่เรา